ทำอะไรกันลูกฮะ
ลุมกันอีกแล้ว
มาไงทำอะไรลูก
บัวนั่งก่อนลูก
มายาริมโขงกิโลครับ บัวทำไร
ไม่ได้ลูกนะ นั่งก่อนนั่งเรียนก่อนบัวนั่งก่อนนั่ง ดีมากยูโรนั่งลูกนั่งก่อน นั่ง มาไงนั่งมายานั่ง มาไงนั่งอยู่แล้วโหงนั่งก่อนไอ้นี่ลงไปเลยแต่
ลุงนั่งแล้วครับ
ไม่ให้หรอกนี่มันอาหารคนเอาไอ้นี่มาดีกว่าอาหารหมา ห้ามดื้อนะมา
ว้าวอะไรอ่ะ
ดูซิอะไรเนี่ยนั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งดื้อสิ
อะไรอ่ะ
ว้า อันนี้ครับ
นี่แหละของโปรด
ของโปรดของน้องๆเลยไหนดูซิใครชอบอะไรบ้างลูกอันนี้มีรสอะไรเอ่ยรสปลาทูน่า
โอ้
รสนี้
โห
รสอันนี้ด้วยชอบรสอะไรครับยูโรใครเอาก่อนให้ใครก่อนโหงนี่ไว้หลังเลยเนี่ย
ไหน แสบแสบ
รู้มาก เดี๋ยวจะโดน นี่มีสี่รสโอเคลองดูสิ รสสีแดงแล้วกันให้ใครก่อน
ให้ลุงก่อนดีกว่า
ให้ลุงก่อนเนาะ
มาเดี๋ยวแม่ให้ลุงเดี๋ยวแม่ให้นะครับ
ให้ลุง
มันเป็นอาหารหมาลูกคนกินไม่ได้
เอาอีก
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้กินไม่ได้ อาหารหมาลูก ไม่ได้นะครับไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
แยก โขงไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แยกโขงไป โขงไปนู่น
เฮ้ยลุงชอบมากเลยเป็นอาหารโปรดของบ้านเรานะคะ
โขง
โอ้
ค่อยๆให้ทีก็เนี่ย
ให้มายาบ้างให้มายา พอแล้วพอแล้วพอ มายากินอร่อยเลย บัว
พอ
แทรกอีกแล้วนะ ตามลำดับลูก
ผมมาเนี่ยใหม่ ผมกิน
หงกินรสอะไรโอ้โหมีหลายรสมากเลย
นี่ผมกินรสนี้ครับ ของบัวอยู่นี่อ่ะ
ตายละบัว
ของบัวสองซองไหมของบัวต้องกี่ซอง้
ได
นี่ของพี่บัว
ว้าวพี่บัวกินรสอะไรอ่ะ
พี่บัว พี่บัวเบิ้ลได้ไหมเนี่ย พี่บัวเบิ้ลไปแล้วอ่ะดูสิ
ว้าว
ให้ดูพี่บัวสิ
ว้าวอร่อยกันใหญ่เลย บัว หายใจบ้างนะเราอ่ะ โอ้โห
หมดเกลี้ยงเลย
อุ้ยเกลี้ยงเลย
ใครเอาอีกบ้าง
เขามีหลากหลายรสชาติมากเลยนะคะมองชูเป็นอาหาร human grade นะคะมีคุณภาพมากๆดูดิโอ๊ยมาไงพี่
Human grade ก็คือเป็นอาหารที่อาหารสุนัขที่เทียบเท่าอาหารคนนะครับ
ใช่ ใช่เป็นเกรดเดียวกับมนุษย์เลย
แต่ก็สะดวก ชอบไหม
ชอบมากลุงชอบมากปกติลุงจะเริ่มแก่แล้วก็จะเริ่มกินยากนะคะ
ให้ลุงเบิ้ลหน่อยเพราะลุงตัวใหญ่
ลนลานลนลานถึงจะเป็นเกรดคนแต่คนก็ไม่ควรกินนะครับ เห็นก็จะอ้าปาก ไม่ได้ลูกกินไม่ได้ เอายังไม่จบครับยังไม่จบ
ไม่จบ ลุงได้เบิ้ลครับ
มาไงโอ้โห
ลุงชอบมาก
โอ้โห โอ้โหตัวข้างหลังเลียปากแผลบๆตัวใหญ่แม่ให้คนละ2นะลูก
มาไงชอบมากเลยครับ
ชอบมาก มีความสุขมากนี่ยังไม่หยุดเลย โอ้โหฟังเสียง ยัมมี่มากโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
พอแล้วลูก ห้ามกัดกันนะ นี่มาอีกเหรอ
สุดยอดมังช
หมดแล้วหมดแล้ว
ูพอแล้วลูกพอละพอละ
พอละพอละพอละไปอันนี้เก็บไปลูกเอาไว้คลุกข้าว
สัมภาษณ์เขาก่อนนะคะ
พระเชอบัวหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
อร่อยไหมลูก
นะ
อร่อยไหม โอ้ ตอนนี้นักแสดงไม่คุยกับเราแล้วนะคะ
นะ
อาหารดีบอกต่อบัวแนะนำเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าวชอบชอบเอาไม่จบไม่จบพอแล้วลูกไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายครับพอแล้วพอพอพอ